มาพี่น้องมามื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม อันนี้ก็เป็น bonsai ต้นโพธิ์ครับพี่น้อง นี่ นี่ ผมก็เพิ่งเสริม ลวดใหม่แล้วว่าหั้นนี่ครับพี่น้อง นี่ แต่ก่อนต้นโพธิ์ผมก็ บ่ยาวปานใดพี่น้องเด้อนี่ แต่ก่อนปลายยอดมาฮอดนี่พี่น้อง ปลายยอดเขาเริ่ม โตขึ้นเรื่อยๆนี่ เริ่มไหลขึ้นมาฮอดพี่ นี่ผมก็เลยเสริมลวดใหม่ครับผมนี่ แล้วก็กิ่งนี้แต่ก่อนบ่มีกิ่งพี่น้องเด้อนี่ นี่ แต่ก่อนบ่มีกิ่งแต่ก่อนมีกิ่งเดียวนี่ เริ่มแตก ออกมานี่ แขนงกิ่งใหม่เฮา นี่ ผมก็ได้เข้าลวด แล้วหันคือกันกิ่งนี่ นี่ ต้นนี้บ่ทันได้ตัดทดจักเที่ยพี่น้องเด้อบ่ทันได้ตัดทดเด้อ ผมสิลองเอ่อ สูตรแบบ บ่ตัดทดเด้อพี่น้องเด้อต้นเด้อ สิลองทดลองเด้อว่าสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ ว่าการที่ผมบ่ตัดทดต้นไม้ผมจะโตเร็วบ่เด้อ ผมก็จะปล่อยเรื่อยต้นนี้ผมจะปล่อยเรื่อยไปเรื่อยๆครับผม แล้วพอเอ่อ กิ่ง กิ่งนี่ยาวขึ้นเรื่อยๆ ผมก็จะเอาลวดมาเสริม เสริมแล้วผมก็จะบิด บิดให้อ้อมกระถางเลยครับผมอ้อมกระถางตัวนี้เลยนี่ ถ้าถ้าบ่หักก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่หักก่อนเด้อ นี่ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้พี่น้องเด้อบ่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพราะว่าการบิดลวดเข้าลวด ผมก็มักผิดพลาดดูอยู่ นี่ ผมก็ได้เฮ็ด กิ่งหักไปหลายกิ่งแล้วล่ะ หลายๆต้นล่ะว่าง่ายๆหลายๆต้น ที่ผมบิดมาครับผม พลาดหลายเที่ยครับผมนี่ ถ้าบ่พลาดผมก็สิบิดงอกแงกงอกแงกวนอยู่กระถางนี่แหละพี่น้อง วนอยู่กระถางนี่ล่ะ ว่าสิเป็นรูปแบบใด นี่ ก็ติดตามไปเรื่อยครับผม bonsai ต้นโพธิ์เฮา บิด นี่ล่ะงอกแงกไปมานี่ล่ะครับผม นี่ก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ bonsai ต้นนี้ก็ น่าจะบ่ขาด ข้อมูลคร่าวๆน่าจะบ่ขาด สองสาม เดือนครับพี่น้อง บ่ขาด สองสาม เดือน นี่ เพิ่งเสริมลวดแล้วว่าหั่น นี่ ใหญ่เร็วแฮงครับผม นี่ นี่ เดี๋ยวถ้าช่วงปลายยอดนี่ใหญ่ขึ้นมาสร้างลำต้นใหญ่ขึ้นมายาวยาวขึ้นมาเรื่อยผมก็จะหาลวดมาเสริมด้วยนะเสริมแล้วก็สิบิดนี่แหละบิดบิดแบบนี้ล่ะนี่บิดไปบิดบิดมาใส่กระถางนี่ล่ะนี่บริเวณกระถางนี่ล่ะ กับประมาณนั้นพี่น้องเนาะขอบคุณการติดตามและรับชมครับผมหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์นะพี่น้องนะลองๆไปปลูกไว้แต่เบิ่งเล่นครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ